มาดูปาล์มสุกจนเน่าก็มีนะครับพี่น้อง รอบตัดไม่ทันเพื่อน สุกจนเน่า ครับ ครับแดงๆ ข้างบนเน่าไปแล้วครับ แต่ข้างล่างก็ยังเหลือเยอะ ตอนนี้ก็ถ้าใส่ ตัวผู้ก็ออกมาให้เห็นแล้วครับพี่น้อง ปาล์มยูนิวานิชครับ กำลังจะสมบูรณ์แล้วครับปีนี้ สมบูรณ์เห็นเห็น คือถ้าโดนน้ำ โดนปุ๋ยในช่วงหน้าฝนก็จะต้นโตหน่อยนะครับพี่น้อง จะโตแบบทันตาเห็นเลย จากปาล์มยังเล็กๆ จากต้นปาล์มยังเล็กๆก็จะโตขึ้นให้เราเห็นว่า ต่างตาพี่น้องต่างตาเลย ครับ ให้เราเห็นเป็นต่างตาไปเลย ก็คือมาเห็นเดือนนึงนี่ ถัดไปนี่ ต้นจะใหญ่ขึ้นเท่าตัวเลยครับพี่น้อง นี่โคนใหญ่ ตอนนี้ให้ให้ลูกมาเยอะแล้วครับตอนนี้ ก็เลยมาพักคอ ให้ลูกมา ตัดตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวา จนถึง เดือนนี้ครับ ทลายต่อไปก็เลย ไม่ออกเป็นทลายครับนี่ก็ยังเหลือค้างทลายติดคออยู่ ก็เลยพักคอไปเลยครับพี่น้องก็คือเหมือนจะเอาต้นให้มันสมบูรณ์ก่อน ครับก็เลยพักคอ เพื่อจะขยายลำต้นครับ ปาล์มในช่วงสามปีก็คงจะประมาณนี้ครับเพราะว่า ออกลูกมาสองปีช่วงที่สามปีก็จะพักคอแล้วก็จะเอาต้นให้มันใหญ่ครับ สร้างโคนให้ใหญ่ ส่วนมากในสวนจะเป็นอย่างนั้นนะครับในช่วงปีนี้ จะสร้างโคนให้ใหญ่ จะจะหยุด ชะงักการให้ลูกครับ โอเคครับผมสวนปาล์ม ก็ประมาณนี้ครับ